การเขียนคำวินิจฉัยที่เกินมานี้เป็นปัญหาในทางหลักการในทางประชาธิปไตย แล้วก็ขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่มีไว้เองที่บอกว่าอำนาจหน้าที่ เป็นของรัฐสภา แต่ว่าอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ เป็นของประชาชน ก็เลยทำให้พรรคการเมือง ที่ต้องการจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนร่างใหม่เสนอร่างใหม่เข้าไป แล้วก็ต้องมาคิดกันว่าแล้วจะทำไงให้เมื่อสสรมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนไม่ได้ ก็ต้องหาทางทำยังไงให้เชื่อมโยง โมเดลนี้ของ เพื่อไทยก็คือมาจากจังหวัดต่างๆให้ได้300และเหลือให้เลือกให้ได้100แต่แต่ละจังหวัดยังต้องมีสมาชิกสภาร่าง1คน สุดท้ายสมาชิกรัฐสภาเลือกให้เหลือ100คนเสร็จแล้วทางผู้ทรงคุณวุฒิตัวแทนกลุ่มวิชาชีพเลือกกันมาเขาก็คำนวณคร่าวๆดูจากอาชีพต่างๆเลยได้ตัวเลขหลังสุดน่าจะเป็น51เป็น151แล้วมาตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างคณะกรรมการยกร่างนี้100บวก51นี้เป็นสสร เรียกว่าสสรคือสภาร่างสภาร่างตั้งคณะกรรมาธิการยกร่าง คณะกรรมการยกร่างก็ไปยกร่างแล้วก็ นำเสนอต่อสสรที่ก็คือไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงแต่ว่ามาจากการเลือกตั้งโดยอ้อมเสร็จแล้วพิจารณาเสร็จก็ให้รัฐสภาพิจารณาเป็นขั้นสุดท้ายเห็นชอบคืออำนาจในการตัดสินก่อนจะไปลงประชามติอยู่ที่ รัฐสภามีที่ต่างจากอีกสองร่างของอีกสองพรรคเนี่ยก็คือเราพูดถึงกระบวนการเริ่มต้นวิธีการเริ่มต้น ในการที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ว่าเราเพิ่มขึ้นมาตอนแรกก็คือว่าจะจัดทำให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ด้วยวิธีใดอย่างไรซึ่งก็คือบอกว่าต้องให้มีการออกเสียงทำประชามติและมีการทำประชามติเห็นชอบให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยผู้ที่เสนอจะเป็นครม.สมาชิกรัฐสภาหรือประชาชนถ้ารัฐสภาเห็นสมควรให้ ไปจัดทำประชามติก็ เกิดการจัดทำประชามติถ้าใช้โมเดลทำนองนี้เรามาช่วยกันคิดหาทางป้องกันการบล็อกโหวตการที่ใครเสียงข้างมากจะเอาไปหมดหรือไปเตรียมมาจนกลายเป็น100คนนี้ปรากฏพวกหนึ่งไป75คนพวกเดียวกันหมดอะไรเงี้ยนะคิดว่าน่าจะหาทางป้องกันได้